สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับโอม RegentHome Car นะครับวันนี้นะครับผมมีรถที่เขาเรียกว่าเป็นรถครอบครัวนะครับซึ่งคันนี้นะครับอยู่ในหมวดหมู่ของรถ MPV นะครับหรือว่ารถที่นั่งสบายมากๆนะครับและก็เป็น7ที่นั่งด้วยนะครับวันนี้อยู่กับตัวนี้นะครับ MITSUBISHI X-PANDER นะครับ 1.5 GT ปี 2019 นะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมพานะครับคุณแม่มาด้วยนะครับขอเชิญคุณแม่หน่อยครับ คุณแม่ของผมนะครับ
แม่เลยเหรอ แม่เลยเหรอ
แม่เลยอ่ะอันนี้คือบทบาทสมมุตินะว่าเราพาแม่มาชมรถนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนี้ผมจะแนะนำคุณแม่ด้วยนะครับว่า
ค่ะ
รถคันนี้เป็นยังไงนะครับ
แม่ก็ยังสาวอยู่นะลูก
ใช่ครับคุณแม่นะครับ
ค่ะ
<laughs> อ่ะมาเรามาเริ่มจากรูปโฉมด้านนอกของรถคันนี้ก่อนเลยนะคุณแม่หลบนิดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ
นี่
โอเคว่าไงลูกว่าไงลูก
อ่ะคุณแม่ลองบอก คุณแม่ลองอธิบายรถดูสิครับคุณแม่
โอเคนะคะรถคันนี้ที่ลูกโอมนะคะชวนแม่ปุ้ยนะคะมาดูรถคันนี้นะคะเขาอยากได้รถครอบครัวนะคะที่แบบ7ที่นั่งนะคะแล้วก็กว้างมากๆเลยวันนี้โอมก็เลยชวนแม่มาดูเนาะคันนี้ก็มันก็แบบทรงแบบสวยสวยแบบโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะคันนี้ที่ก็เป็นปี 2019 เนาะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง1,500ด้วยนะคะแล้วก็ประหยัดมากๆเลย
ประหยัดน้ำมันด้วยนะแม่เนาะ
ใช่ค่ะใช่แล้วก็ราคาก็ที่แม่สังเกตเห็นนะคะราคาไม่แพงมากนะคะราคาอยู่ที่ 615,000 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ผ่อนเบาๆสบายๆและที่สำคัญคือกว้างมากแม่ไม่สนใจนะเป็นแบรนด์หลักคือแม่สนใจที่ประโยชน์ใช้สอยนะคะอันนี้ถึงแม้จะเป็นแบรนด์รองแต่ว่ามันประโยชน์ใช้สอยค่อนข้างมากเลยคือแม่ดูที่การใช้งานเป็นหลักลูก
ใช่ครับแล้วก็คันนี้นะครับ
ค่ะ
ไมล์น้อยด้วยครับคุณแม่
ค่ะ
นะไมล์เพียงแค่ 90,000 โลเท่านั้นอ่ะคุณแม่เป็นยางปีอะไรครับคันนี้
ยางนะคะเดี๋ยวแม่ขอแอบส่องดูยางก่อนนะลูกส่องดูยางก่อนนะลูก
<laughs> พี่พูดแม่คล่องมากเลยอ่ะ
อันนี้นะรู้สึกจะเป็นยางปี 2020 นะโอ้ยางปี 2020 แล้วก็เป็นแม็กขอบ 16 แหมแม่ก็พอแบบรู้พื้นฐานเรื่องรถมาบ้างอะลูกโอมนะ
ครับผมโอ้แล้วก็ได้เป็นลายแม็กสี two-tone นะครับ
โอ้โหอย่างเงี้ยแม่ชอบมากเลยลูกแม่ชอบมากเลย
คือภายนอกคือเขาสวยนี่ดูดวงไฟของเขาสิครับ
นะ ค่ะ อืม
ดวงไฟเขาเป็นดวงไฟใหญ่ๆนะครับแม่
อือฮึ
มันจะคล้ายๆกับรถกระบะรุ่นหนึ่งก็คือ
อ่าฮะ
Mitsubishi Triton
ค่ะ
ที่ดวงไฟเขาจะใหญ่ๆเนี่ย
อ่าฮะ
รูปทรงมันสวยมากๆเขาก็เลยเอามาใช้ในคันนี้ด้วย
แม่นึกถึงรถกระบะเลยนะลูกไททันเนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่เป็นประมาณนั้น
ที่บ้านพ่อเขาชอบใช้อยู่นะแล้วก็ใช้ทนมากๆเลย
ใช่ครับ
อ่า
นี่คือสวยเลยนะเราไม่เรียกตัวเองว่าพ่อแม่แล้วล่ะเรา <laughs> เหนื่อยเป็น
โอเค อันนี้ก็เป็นบทบาทนะคะ บทบาทสมมุตินะคะที่มันเป็นรถแบบแนวครอบครัวนะคะ
<laughs>
ก็คือว่าทั้งพ่อแม่ลูกนะคะก็วันนี้เรามีบทสมบทบาทคือเป็นแม่ลูกนะคะ อยากจะให้ทุกท่านรู้ว่ามันเป็นรถแนวครอบครัวจริงๆ ก็คือสามารถไปได้ทั้งแก๊งทั้งครอบครัวเลยทีเดียว
ใช่ครับ ข้างๆกันครับพี่ปุ้ย
ค่ะ
นี่ด้านข้างของเขานะครับก็คือสีเนี่ยเป็นสีดำและผมบอกเลยว่าคันนี้สีเดิมสีแท้สวยมากๆนะครับเริ่มจากกระจกครับแม่เอ้ย
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
<laughs> พี่ปุ้ย เนี่ยติดชินเลยนะครับกระจกเป็นสีดำนะครับแล้วก็เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนี่มีไฟเลี้ยวด้านข้างด้วย
ติดชิน ค่ะ ใช่เลยใช่เลยค่ะใช่เลยแล้วก็ตกแต่งนะคะด้วยขอบคิ้วกระจกนะคะเป็นแบบโครเมียมนะคะ
สวยเลยครับ
รอบคันเลยทีเดียวทำให้รู้สึกว่ารถเหมือนดูแบบดูเด่นเป็นมิติขึ้นมานะคะถ้าเป็นสีดำล้วนเป็นไงมันจะดูโดดไหมแบบสีพื้น
ดูแบบ เรียบไปใช่
ไปเลยนะคะ ค่ะ
อันนี้มีตัดโครเมียมมีกันสาดมาให้
อ่า โอเค
มือจับเขาก็เป็นโครเมียมด้วยแถมมีนี่ด้วยครับแม่
ค่ะ แม่อีกแล้วอ่ะแม่ก็แม่ค่ะลูกอ่ะ
<laughs> แถมมีด้วย แถมมีด้วยนี่นะครับพี่ปุ้ย
มันจะเป็นปุ่มเล็กๆตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าระบบเปิดปิดประตูอัจฉริยะนะคะหรือว่าหลายๆท่านเรียกว่าตัวเป็น
ใช่ครับ
Smart Entry นี่เองก็คือ่
ใช
ลูกค้าสามารถเปิดปิดล็อกนะคะจากปุ่มเล็กๆตัวนี้หรือเปิดปิดล็อกนะคะประตูจากปุ่มรีโมทได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่สมมุติเราล็อกรถอยู่ใช่ไหมครับอย่างนี้ปุ๊บ
ค่ะ อ่าฮะ
กุญแจอยู่ในกระเป๋าเราไม่อยากหยิบกุญแจมาเพื่อปลดล็อก
อ่าฮะ อ่ะสาธิตเลยค่ะสาธิตเลย
เราก็แค่เอามือเข้าไป กดปุ่ม ก็ปลดล็อกเลย
โอ้เซอร์ไพรส์ดีมากๆเลยเยี่ยมยอดเยี่ยมมากเลยลูกยอดเยี่ยมมากเลยอ่ะมา
นี่ดีมากๆ <laughs> อ่ะเรามาดูข้างหลังกันบ้างนะครับ
ลดอายุไปเยอะเลยเนี่ย อ่ะ
<laughs> มา
ข้างหลังอ่ะโอมต่อเลย
ด้านหลังของเขานะครับ ก็คือสวยมากๆนะ
อืม
นี่ครับจะมีด้านบนจะมีสปอยเลอร์ติดมาให้พร้อมไฟเบรกดวงที่3ด้วย
ค่ะ อ่าฮะ
นี่เป็นไฟเบรกดวงใหญ่นะธรรมดาเขาจะให้มันเป็นตัวเล็กๆใช่ไหมมองไม่ชัดมองยากนะครับอันนี้เขาให้มันเป็นดวงใหญ่เลย
ใช่ เต็มตาเลยเต็มตาเลยทีเดียว
เต็มตาเลย ใช่ไฟท้ายเขาก็สวยเหมือนกัน
แอบส่องแอบส่องมีกล้องด้วย
นี่ รูปทรงเขาค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับ
อ่ะแอบส่องแอบส่องมีกล้องด้วยค่ะ
อุ้ยมีกล้องหลังด้วยครับ
กล้องส่องถอยนะคะกล้องส่องถอยเลยทีเดียวข้างในกว้างนะลองเปิดดูไหม
ใช่ นี่ ได้ครับได้เปิดดู
เปิดให้แม่ดูหน่อยนะลูก
ครับแม่ <laughs> ผมว่าพี่ชอบอะ
คันนี้นะคะก็เป็นรถนะคะ3แถวนะคะ7ที่นั่งสบายๆเลยนะคะถามว่าเบาะตรงนี้มันพับได้หรือเปล่าสาธิตให้หน่อยพับยังไงพับยังไงอะ
ได้ นี่ครับ อ่ะมาดูตรงนี้เราก็จะดึงตรงนี้ เอ้ยเราจะดึงตรงนี้ นี่อ่ะแล้วก็ผลักลงไป ชึบนี่ก็จะพับแบบนี้ได้ ด้านหลังได้แล้วใช่ไหมครับก็จะตอนกลางก็จะพับได้เหมือนกัน
จ้า จ้า
อ่ะเดี๋ยวผมลองพับข้างๆ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งสิ
โอ้มันต้องพับได้มากกว่านี้แน่ๆเลยแล้วเราขึ้นยังไงอะเนี่ย
ชึบ นี่ พับได้เรียบเลยแม่
มันพับมันน่าจะได้อีกนะตรงนี้มันน่าจะได้ขึ้นได้อีก
อ๋อมันขึ้นแบบนี้ได้เลยนี่
นี่ไง ไอ้นี่น่าจะอึดอัดหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวแม่ลองเข้าไปนั่งข้างในได้ไหมอ่ะแม่ก็อายุมากแล้วนะลุงนะโอเคนะ
ได้แม่ได้ <laughs> เฮ้ยผมบอกเลยนะสภาพดีมากเลยนะครับ
ขอตั้งเบาะสักอันหนึ่งก่อน
สภาพแบบสภาพสวยเลยอะ
เพื่ออยากจะรู้ว่าข้างในเนี่ยเวลาแบบ
ชึบ
ผู้อาวุโสนะคะไปนั่งเนี่ยเราจะรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
นี่
คุณแม่ก็ยังสาวอยู่นะลูก เฮ้ย นะรูปร่างนะคะก็คืออันนี้ก็ประมาณสูงกับ160นะคะก็นั่งได้สบายเลยนะคะไหนต้องเอาเบาะลงมาสิ
ชึบ อืม โอ้ก็
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
นั่งได้นะ
นั่งสบายเลยค่ะนั่งสบายเลยแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะไม่ร้อนแน่นอนเพราะว่ามันมีแอร์เป็นแอร์ตรงหลังคาด้วยแอร์เรานั่นเองนะคะแล้วก็
แอร์ราว อ่าฮะ
มืดๆก็ไม่ต้องห่วงนะคะมีไฟส่องสว่างทั่วถึงเลยนะคะถ้าดูจากบริเวณด้านหลังนะคะผู้หญิงสูงประมาณ100ประมาณเกือบ160นั่งได้นั่งสบายเลย
อืม ได้อยู่ ได้อยู่
และถ้าเกิดลูกโอมนะโอมเนี่ยเขาเพิ่งกลับจากเมืองนอกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไซส์ฝรั่งอยู่แล้วเราลองนั่งไหมลูก น่าจะติดแน่นอนนะคะ
ได้ได้ได้
อ่ะ
นั่งได้แต่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
นี่ร้อยอะไร
180
ถ้า180ถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้แต่ว่ามันจะติดตรงขานิดนึง
อืม
นอกจากเอ็นขาไปงดเอ็นได้ปะ
มันก็ต้องเอียงเอียงเข่าใช้เอียงเข่าเอา
เอียงนิดนึงก็อาจจะนั่งได้แต่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ก็ประมาณสักร้อย
ใช่ใช่เข่าจะชน
ไม่ถึง170ประมาณสัก160กว่าๆเนาะ
ผมว่าประมาณ170มันนั่งได้
170ก็นั่งจะได้นะคะอันนี้เราก็ test ให้ดูนะคะน้องโอมสูงประมาณ180กว่า
อ่า ผมว่าแบบนี้อาจจะเหมาะกับเด็กไหม
เด็กแล้วก็ผู้หญิงตัวเล็กๆสูงประมาณสักไม่เกินสัก165เนาะ
ใช่ ใช่
นั่งได้สบาย
ด้านหน้าก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ไปตรงกลางอาจให้เป็นคุณตาคุณยาย
ใช่ ค่ะ
อ่ะส่วนเด็กๆลูกๆก็มานั่งหลัง
ค่ะ
ก็ถือว่าดีเลย
ค่ะแล้วส่วน option การพับอย่างที่บอกอะค่ะก็สามารถนะคะที่จะพับมันพับง่ายนะคะตรงนี้
พับง่าย ชึบแบบนี้ได้เลย
เอาค่ะเอาค่ะ อย่างนี้เป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะพับ อ่ะขึ้นมาอีก
ขึ้นมาเลยเนี่ยก็สบาย
อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะตรงนี้ถ้าเราสมมติว่าลูกค้าไม่อย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยน้องอมนั่งได้สบายเลย
โอ้อย่างนี้คือยืดแข้งยืดขาได้เลย
นั่งได้สบายน้องอมนั่งได้สบายเลยนะคะ
ใช่ยืดแข้งยืดขาได้เลยสุด
เนี่ยได้เลยแล้วก็อย่างช่องเนี้ยก็คือไม่ต้องกลัวแบบมันจะหล่นหรือว่าอะไรเพราะมีตัวล็อกของมันอยู่แล้ว
ๆอืมใช่
วางของก็ได้วางของก็ได้เนาะสบายเลยอะ
ใช่ แล้วผมว่าค่อนข้างถ่ายเทดี
ค่ะช่องว่างด้านบนค่อนข้างเยอะเลย
นะ แล้วก็มีแอร์ราวทั่วถึง
ค่ะ
นี่แบบกดลงอันหลบลงสักสองอันอีกสองอันไปข้างหลังผมว่าดีเลย
ค่ะ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เนี่ยซึ่งบางท่านอาจจะดูไลฟ์และอาจจะไม่เห็นภาพวันนี้นะคะทางปุ้ยนะคะแล้วก็ทางโอมเนี่ยให้ลูกค้าได้เห็นภาพถึงว่าแบบเป็นแนวรถแบบออกแนวครอบครัวไลฟ์สไตล์เหมาะจริงๆเลยถามว่าไม่ใช่แนวครอบครัวแต่อยากได้แบบรถประมาณแนวนี้เพื่อประโยชน์การใช้สอยอื่นๆอย่างเช่นขนของบรรทุกของหรือว่าอะไรต่างๆ
อืมใช่ อืมใช่ ใช่ก็ทำได้เหมือนกัน
เป็นที่แบบขนสัมภาระก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ
ครับผม
7 ที่นั่งถ้าเราอยากทำเป็น5ที่นั่งก็ทำได้อย่างที่บอกนะคะตรงนี้นั่งได้สบายเลยลูกค้าจะมีสเปซที่ว่างสำหรับ
ใช่ ใช่เลย
ใส่ของส่วนสัมภาระได้สบายๆเลย
ใช่อ่ะนี่คือ option ของพวกที่นั่งแถวผู้โดยสารเดี๋ยวเราไปดูพวก
ค่ะ
option ด้านหน้าด้วยนะครับ
ได้ค่ะไปเลยว่าไงอ่ะว่าไงจ้ะโอเชิญจ้า
นะครับ คราวนี้ เราเข้ามากันที่ห้องผู้โดยสารด้านหน้ากันบ้างนะครับก็
ค่ะ
ด้านหน้า2ที่นั่งนะครับ ผม
ค่ะ
อย่างที่บอกไปสูงประมาณ180กว่านะแต่ว่าดูจาก space อันนี้ผม ไม่ได้ดันเข้ามาไม่ได้ดันออกไปด้วยนะ
อือฮึ
อันนี้คือเข่าไม่ชน
อ่าฮะ
นั่งค่อนข้างสบายขับขี่ค่อนข้างสบาย ยืดขาได้โอเคเลยนะครับ
แม่ยืดขาได้เต็มที่เลยแม่ขาสั้นกว่าลูก
อืม อ่ะแม่ร้อนยังครับแม่ร้อนยัง
ร้อนมากเลยค่ะน้องโอม
อ่ะ สตาร์ทเครื่องนิดนึงนะครับ นี่หน้าจอเขาค่อนข้างสวยเลยนะ และที่สำคัญที่ผมบอกไปนะครับคันนี้นะครับไมล์เพียง 90,000 โลเท่านั้นนะครับไมล์แท้รับประกันด้วยนะครับ
ค่ะ
สวยเลย นะ อ่ะคุณแม่มันทีละอย่างเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เบาะของเขาเนี่ยก็จะเป็นเบาะเหมือนด้านหลังเลยก็คือเป็นเบาะหนังสีค่อนข้างดำสีออกดำๆเทาๆสีดำเทาสีออกเทาๆดำๆเทาๆนะสวยเลยนะ
อ่าฮะ สีค่อนข้างดำหรือสีดำลูก มันเหมือนแบบดำๆมันก็คือดำเนาะดำ
มันก็คือดำใช่แต่ไม่ใช่ดำสนิทแบบมืดไปเลยนะ
ดำอ่า
ก็ถือว่าสวยนะครับแล้วก็นั่งนิ่มเบาะสภาพดีมากด้วยอย่างที่บอกไปคันนี้มันปี 19 ใช้งานมาน้อย
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้นะครับคือรายงานยืนยันว่าเราผ่านการตรวจสภาพนะครับจากขายดีมาแล้วด้วยจริงๆเรามีของวันทุคาด้วยนะครับ
อ่าฮะ
อีกบริษัทหนึ่งก็คือตรวจมาแล้ว2บริษัทเลยนะรับประกันว่าดีแน่นอนนะครับ
กดไลค์กดไลค์
คันนี้
อืม
ดีเลยนะครับอ่ะมาดู option ที่อย่างนะครับพี่ปุ้ย
ค่ะ
เริ่มจากพวงมาลัยก่อนนะครับพวงมาลัยคันนี้นะครับก็จะเป็นพวงมาลัย
อ่าฮะ
multifunction นะ
โอเค
ก็จะมีสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุได้นะครับ
อ่าฮะ
มีเปลี่ยนช่องได้ นี่รับสายโทรเข้าวางสายได้
ค่ะ
ดีเลย นี่มี option สองข้างนะครับพวงมาลัย multifunction แล้วก็สภาพ ดูสภาพก่อน
อันนี้อะไรอ่ะ
คือกริป
cruise ปะ
cruise control ด้วย
cruise control เอามี cruise control ด้วย
มี cruise control ด้วย
เวลาขับรถแบบทางไกลมันสามารถล็อกความเร็วได้ใช่ไหม
ใช่อย่างผมขับบนทางด่วนเงี้ยไปต่างจังหวัดเงี้ยครับขับสัก120ไปแล้วเราถ้าขับ120นานๆเนี่ยเราก็ต้องเหยียบคันเร่งนานๆใช่ไหมครับ
อ่าฮะ อ่า อืม โอ
ผม้ก็กด cruise control ไว้
เหมือนเป็นตัวแบบว่าแบบพักเท้าแบบว่าเวลาเราเมื่อยอะไรโอ้
ใช่ มันก็จะขับ 120เงี้ยไปเรื่อยจนกว่าผมจะเหยียบเบรก
โอเค นี่แม่ชอบเลยลูกแม่ชอบเลย
ดีมากๆดีมากๆนะครับ
โหเจ๋งอ่ะ
แล้วคันนี้ก็คือนี่ มาดูตรงนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะ
อ่าฮะ
เป็นเกียร์ออโต้นะครับ6 speed ใช่ไหมพี่6 speed เนาะ
หนึ่งสองสามโอเค
เป็น6 speed ด้วย
นี่อะไรอ่ะกล่องใส่
ค่อนข้างสวยเลยนะครับคันนี้
กล่องใส่เพชรเหรอ
กล่องใส่ของ กล่องใส่ของได้นะครับมีวางแก้วน้ำด้วยนะ โอ้
วางแก้วน้
แล้วก็นี่ด้านบนยังใส่ไอ้นี่อยู่เลยนะ ยังใส่พลาสติกหุ้มอยู่เลยนะ
ำแอบดูก่อน
คือยังไม่ได้ใช้งานมาเยอะครับดูแลดีค่อนข้างจะดี
ตรงนี้สวยหรือเปล่า
สวยเลยสวยเลยสวยเลย
สวยสวยกระจกสวยแต่คนไม่ได้สวยโอเค
เอ้ยคนก็สวย <laughs> เรามาฟังเสียงวิทยุกันบ้างดีกว่านะครับ
คนก็สวยโอเค ค่ะ
เสียงคุณแม่ใจเย็นคุณแม่
พอแล้วพอแล้วละ
เสียงดีเสียงดีฟังเสียงดังฟังชัดเลยนะครับเปลี่ยนช่อง
โอ้
เปลี่ยนช่องสิครับ เปลี่ยนช่องได้ควบคุมจาก พวงมาลัยได้เลย
ค่ะโอเค นี่อะไรอ่ะมันคือรูอะไรอ่ะอ้อโห USB
เสียบ USB ได้
เลย อ่าฮะ
นี่
AUX
AUX ก็ได้เช่นเดียวกัน รองรับบลูทูธด้วย
ตรงนี้ช่องใส่อะไรลูก
ช่องฉายเป็น DVD ได้ DVD ได้เลย
อืม
ถือว่าดีเลยนะครับแอร์ก็เย็น แอร์ยังเป็นแบบหมุนนะแต่ว่า แอร์ค่อนข้างเย็นเลย
อือฮึ
เพิ่งเข้ามาแป๊บเดียวก็แอร์เย็นครับ
อืม
โอ้สภาพดีมากๆคันนี้คุณแม่
อืม
สนใจซื้อเลยไหมครับคันนี้
จองเลยลูกรออยู่อะไรจองเลยลูก
จองเลยนะ
จองเท่าไหร่คะลูก
ตอนนี้โปรโมชั่นของเรานะครับจองเพียง999 บาทเท่านั้นนะครับได้รับส่วนลด 20,000 บาทไปเลย
โอ
แล้วมีของแถมด้วยนะมีประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้
้ มีอะไรบ้างอะ เหรอ
สูงสุด2 ปี
2 ปีเหรอ
สูงสุด2 ปีเลยแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน24
ว้าว
ชั่วโมงน้ำมันหมด เครื่องดับ
24 ชั่วโมงหรือ24 วันนะแม่ฟังผิดหรือเปล่าลูก
24 ชั่วโมงนาน1 ปีเต็ม
โอ้โหแม่ได้ยินว่า24 วันนึกว่าแม่ฟังผิดตัวหูเพี้ยน
ตี 3ตี 4ออกไปเซเว่นรถดับขึ้นมาโทรเรียกได้เลย
โอเคลูกโอเคโอเค
ดีมากๆครับคันนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปด้านนอกไหมครับคุณแม่
ได้เลยจ้ะลูก
เอาละครับก็
ค่ะ
ดูออปชันทั้งภายนอกและภายในของรถครอบครัวคันนี้ไปแล้วครับ MITSUBISHI X-PANDER
ค่ะ
1.5 ปี GT ปี 2019 นะครับ
19ค่ะ
คันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
615,000 บาทเท่านั้นค่ะ
แสดงว่าผ่อนประมาณอยู่ที่ 8-9 พันประมาณนี้
ค่ะ
ก็เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะครับออกสาขาอาชีพออกไหนบ้างออกได้บ้างครับ
ค่ะ ลูกค้านะคะทุกสาขาอาชีพนะคะก็สามารถออกรถได้นะคะไม่ว่าจะเป็นภาระสูงนะคะหรือว่าเป็นอายุน้อยก็ได้แต่ว่าจะต้องมีพ่อแม่ในการค้ำประกันนะคะแต่ว่าลูกค้าถามว่าผมต้องการซื้อคนเดียวดิฉันต้องการซื้อคนเดียวออกรถได้ไหมออกรถได้ค่ะลูกค้ารายได้ไม่พอก็สามารถมีการกู้ร่วมเป็นไปได้กันค่ะ ค้าขายขายส้มตำแผงลอยทุกอย่างได้หมดเลยนะคะต่างชาติ
และรถแบบนี้นะยิ่งขายของออนไลน์นะครับที่ต้อง ขนของไปส่งอะไรแบบนี้นะครับ
เหมาะมาก
ดีมากๆแนะนำเลย
และอย่างหนึ่งนะคะถ้าอยากบอกกันค่ะถ้าไปซื้อแบรนด์หลักๆอย่างพวก Honda หรือเป็นพวกอะไรพวกนี้นะคะก็อาจจะซื้อได้ราคาที่สูงกว่าในที่เป็นปีเดียวกันนะคะคือที่เราออกมาวันนี้นะคะเราคือมารีวิวรถที่เป็นแนวครอบครัวจากที่นั่งที่แบบราคาที่แบบไม่สูงมากลูกค้าสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ในสภาพที่คุ้มค่าและคุ้มราคามากๆเลยนะคะ
ใช่ ครับก็อย่างโปรโมชั่นที่บอกไปนะครับก็คือ
ค่ะโปรโมชั่นอีกทีค่ะน้องโอม
จองเพียง 999 บาทเท่านั้นนะครับได้รับส่วนลดไปเลย
ค่ะ
20,000 บาทนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับคันนี้นะครับอยากจะจองนะครับก็มี
ค่ะ
2 วิธีครับง่ายๆเลย
ค่ะวิธีไหนบ้าง
1 ก็คือแคปหน้าจอวิดีโอนี้นะครับส่งไปที่
ค่ะ
@RegentHomeCar นะครับซึ่งเป็น LINE Official ของ
ค่ะ
Regent เรานะครับ
2ค่ะ
2 ก็คือโทรมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ
ค่ะ มีอะไรฝากไหมคะน้องโอ
สำหรับใครที่มองหารถมือ 2นะครับที่ไม่ต้องมาคอยกังวลนะครับว่าคันนี้ประวัติจะมี
ค่ะ ค่ะ
ไปชนหนักจมน้ำมาหรือเปล่าหรือว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไมล์ที่เราเห็นเนี่ยเป็นไมล์แท้หรือไมล์หลอกนะครับ
ค่ะ
ต้องมาที่ RegentHome Car ครับเพราะว่า
ค่ะ
มั่นใจได้เลยว่ารถของเรานะครับเช็คประวัติมาอย่างดีไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
100%
เอาอย่างนั้นดีกว่าถ้าลูกค้ายังไม่มั่นใจอีกนะคะลูกค้านะคะสามารถเอาทะเบียนรถนะคะหรือว่าขอสำเนานะคะไปเช็คกับศูนย์นะคะอีกครั้งได้เลยใช่ค่ะแต่ที่มั่นใจนะคะคือสภาพของเรานะคะรับประกันเรื่องสภาพไม่เป็นสองรองใครแน่นอน
ใช่ แน่นอน ใช่เพราะเราไม่ได้ขายรถตามสภาพเราขายรถที่เก็บสวยให้คุณนะครับพร้อมใช้เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ แต่ถ้าเกิดเราไม่เก็บเราขายได้ไหมก็ขายได้ขายได้ค่ะ
ก็ขายได้ ขายได้
ค่ะ
แต่ว่าเราอยากให้ลูกค้าเอาไปรถไปใช้แบบว่า
ค่ะ
อุ้ยรถสวยมีคนชมว่ารถสวยจังเลย
โอเคได้ค่ะหารถสวยคุณภาพดีนะคะต้องที่ RegentHome Car เท่านั้นค่ะลูกค้านะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะก็ฝากกด
ครับผม
Subscribe ไลค์แชร์นะคะให้กับทุกช่องนะคะของทาง RegentHome Car เลย
โอเค
ค่ะ
งั้นวันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ